ยินดีรับกลับเข้าสู่การวอลแคลน กี่คนแล้วเนี่ย6แล้วเหรอ
หกครับ
เดี๋ยวดู L ให้
เดี๋ยวดูกลาง
ผมดูยาวแล้วกัน
โอ้บีไปเยอะจังมาช่วยเอหน่อย
ปิกเกอร์ดู L ไว้นะ เดี๋ยว
เฮ้ยอยู่เชื่อม2ตัว
โอเค
ยาวปาระเบิดสูตรมาผมเจ็บ
โดนไปนัดนึง
ดินเดเละมันจะหันไปมาทำไมมึงคุมตรงไหนมึงรอยิงไว้สิ
พี่จะเข้าไหมถ้าเข้าจะได้ออกให้
มึงรอยิงไว้ดิมึงรอกดมันช้าไป นี่มึงมายืนมุมนี้นี่มุมเนี้ยมุมเนี้ยเนี่ยมุมเนี้ยเนี่ยเออ เดี๋ยวชิดมองไม่เห็นขยับไปขวานิดนึง
ไฮเปอร์เทค
เตอร์มันก็มาดูใกล้ๆเลย เออ
เชื่อมเจ็บ
ผมเจ็บแล้ว
L มาแล้วมาแล้ว2 2 2 L 2
กูกำลังไปกูกำลังไป
เชื่อมหนึ่งเชื่อมเจ็บแล้ว
อยู่ในห้องกลางตัวนึงอยู่ในห้องกลางตัวนึง
L
ไอเอมาดิไอเอมาดิไอเอมาดิ
L 3
โอ้ยเหี้ย
โอ้ L ที่วางระเบิดแล้ว
ไม่มึงแรมน้อยจังวะ
โดนระเบิดสูตรเจ็บเลย
สรุปว่าต้องสุ่มอันนี้ใช่ไหม
ไม่รู้ไอ้กดบอกว่าเราให้รออัปเดต
ไอเตอร์ไปดู L ใหม่เด้
รออัปเดตช่วงหนึ่งอะ
ผมใส่วิ่งมา เมื่อกี้ โอเค
ทาง B3
อย่าให้หลุดนะสัตว์
เอ
เอ เอเข้า
A A แล้ว
โยกไปผมดู B ให้
โยกแล้วโยก
เข้าไปแล้วเข้าไปข้างในแล้วเออะ
น่ารักเหี้ย
น่ารักที่อยากได้มากกูจะเอาให้ได้
จุดวางแล้วมั้งนั่นไง
ได้แล้ว
L ขึ้นครับ L ขึ้นครับ
L L
โอ้ใครล้านกูไอ้เฮียเตอร์ไอ้สัตว์
ตายครับ
A เคาน์เตอร์ A เคาน์เตอร์
กลางขึ้นดีครับ A เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์
หน้า A
หลุมหลุมป๋าหลุมเจ็บ
ไม่ได้ละเปลี่ยนไม่คิดอะ
ไอ้ได้2ตัวอีกตัว
สองตัว
อีกตัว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 เออ
B ตัวนี้ B หลุม B หลุม
นะครับ
ใครก็ได้โยกมาดูกลางให้หน่อยดูไม่ไหว
เอาดูเองก็ได้กลาง
ตามดูยาว
โอเค ขอด้านเดี๋ยว เอาคิดมา
เตอร์ดูบอกออกมาแล้วบอก
ระเบิดสูตร
ออกมาแล้วบอกออกมาแล้วบอกออกมาแล้ว
ออกแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
โอ้ยโทษโทษโทษ
อีกตัวแตก
มีอีกตัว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 
วิ่งเข้า L ไปตัว
เก่งไอ้ใจเย็นเตอร์เตอร์ใจเย็น
โหซากไอ้เหี้ย
L มีสอง
มีอีกหนึ่ง
โอ้โหแม่งปามายังไงวะย้อย
L ไม่มีแล้วเนี่ย
โอ้ยเหี้ย L เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อยเข้าบีแล้วครับ ก็ไม่ได้โถไอ้โก
ปากแกไปแล้ว
มาประชิดกำแพง
เอาให้ตาย
โอ้เจ็บแล้ว
ลินเดเล่มุมมึงควรจะยิงได้นะเนี่ย
แล้วทำไมไม่ก้มหมอกไปวะ
ถ้ามึงยื้อเอก็จะแตก ถ้ามึงยื้อเอก็จะแตก วิ่ง
มีดดิครับผม
เอินประตูหน้าเลยเร็วเร็วเร็ว ประตูหน้ามึงจะหันไปขวาทำเหี้ยอะไร โอ้ยยังอุตส่าห์โดน มึงจะหันไปเช็คลึกทำไมวะมึงมึนอะไรเนี่ยมึงละเมออะไรวะ เคาน์เตอร์เอเหลืออยู่ตัวเดียวมึงหันไปลึกทำไม
เตอร์ไปไหน
เอสามคนแล้วใช่ป่ะผมขึ้นไปดูบีแล้วไง
ไอไฮเปอร์เทคคุมกลางจับประตูห้องไม้ล่างเออนั่นแหละคุมแล้ว หลุดมาแล้วบอกเลยนะ
จะเข้านะปาระเบิดมาแล้ว
พี่เกอร์
เดี๋ยวเข้า
ไม่จะเข้า เนี่ยอยู่กลางตัวนึงอยู่ขวาเนียน
ลินเดเล่มึงรอยิงเอาไว้
ผมเข้าไปปาดได้ไหมกลางเนี่ยอยู่ขวามือเนี่ย
คิดว่าชัวร์ปะล่ะ
ถ้ามึงคิดว่าได้
เอเข้าโอ้โหลินเดเล่มึงได้ยิงปะน่ะ
ไม่เข้า
เมื่อกี้มันโผล่มาแล้วน่ะ ยังไม่เข้า
ผมไม่ให้ออกกดซีไฟ
อยู่บ้านเนี่ย
มันอยู่สองเลยนะพี่ไบค์กลาง
เซมบงดูเซมบงส่องดู
คือดักให้มันออกมาแล้วค่อยยิงอ่ะคือ นี่ไงแล้วก็ไม่ทันไอ้สัส
เข้าแล้วเจ็บหนักกลาง
เจ็บขี้เหี้ย
สองช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตายครับดีครับ
เจ็บแล้วพี่เกอร์
ระเบิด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 
ตัวนี้อยู่ไหน
L อีกตัวนึง
น่าจะหลังเอ
น่าจะหลังเอ
เขียว L เขียว
L ถังเขียวไปรวบ
L ตาย
อ้าวเฮียอะไรเนี่ย
พี่เกอร์เปลี่ยนปืนได้
เกิดเฮียอะไรขึ้นน่ะ
หลุดแล้ว
อ้าวพี่เกอร์เกิดทำไมหลุด
อ้าวทำไมกูหลุดอ่ะ อ้าว
เกอร์ปาระเบิดได้
อ้าวกูหลุดคนเดียวเหรอ
ใช่
เอเข้าครับเอเข้าครับไฮเปอร์
โอเคโอเคโอเค
ตัวเดียว
แกดิวก่อน
เฮ้ยมีอีก
ในเอลเห็น
มีตัว
โอ้ย
กำลังอ้อมบ้านอยู่แล้ว
ลึกสองเลยนะ
ตายตายหน้า
หน้าเอยิงไม่ทัน ไปกดเร็วหน่อย
ที่วาง
กดเร็ว ถอยมาเลยถือปืน ขวาตัวขวาตัว
โอ้โหโทษครับ
เมื่อกี้ควรเข้ามายิงขวาก่อน
โอเค
เอเข้าครับ
โอเค
นี่อีกตัวครับ เอ้ากูปาระเบิดแม่งกระแทกไปโดนถังข้างหลัง
กลาง
เอเข้าเอเข้าเอเข้ามีอีกตัว
โอเค
เชื่อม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 
เอหน้าประตู
ผมอ้อมไปเชื่อมแล้วกัน
เอเคาน์เตอร์เจ็บ
ตายครับตายตาย
ตัวหลังเอเชื่อม
เชื่อมเชื่อมเชื่อม
เชื่อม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 เก่งเก่งเก่งถอย
หลังเอจะเข้า
หลังเอหลังเอ โดนระเบิดเฉียวเฉียว
เตอร์เปลี่ยนมุมดิ มันไปดักเคาน์เตอร์ก็ได้
เสียงมากลางตัวหนึ่ง
โอ้ยโดนระเบิด
มาลูกพี่มาเลยลูกพี่
หันมึงดูดีๆเดี๋ยวมาล็อกแรก
เสียงเหมือนมากลางตัวหนึ่งอาจจะไป L นะ
ผมล็อก L อยู่
มีความเป็นไปได้ ถ้า L ตายกูโถม B เลย
เอเข้าไอ้เทียเตอร์
ปาระเบิด B ไปละ เสียง L ปะวะ
มึงอยู่นิ่งๆแล้วฟังเสียงเอาสิ ไอ้เหี้ยถ้ามันย่องกูก็เสียเปรียบมันนะ
บีป๋า
ที่วางที่วางที่วางกองสอง
แล้ว
ยื้อก้มไว้มุดหัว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 ไว้เอาเหี้ยมันมาเสาหักเหรอ
ตายแล้ว
ตาย
ทำไมเสียงเมื่อกี้ไม่เหมือนเสาหักเหรอเสาหักปะหรือไม่ถึง
สาหัสผมยิงมันเจ็บแล้ว
ไม่เสาหักหรือเปล่า
มันอยู่จุดวาง
แถวแถวนั้นแหละ
จุดวางอยู่จุดวาง
มันโนโป่งนะป่ะไม่โน
มา
ยาวตัวนึงยาวตัว
ได้ยินเสียงแล้วบอกนะได้ยินเสียงแล้วบอกนะ
เยอะ L ระเบิดมาเยอะมากยาว
ไฮเปอร์เทคโยกดิครับโยกดิโยกดิ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไอ้เหี้ยเจอปลาติดห้องไม้เหรอห้องไม้ห้องไม้ไอ้เหี้ย
หน้าขึ้นตัวนึง พี่เก่งบันไดหน้า
เร็วๆรีบยิงข้างหน้าก่อน
ตายตาย
หลัง ให้ได้ให้ได้โอ้โห
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ห้องไม้ห้องไม้หาแบบห้องไม้ก่อนหาแบบห้องไม้ก่อนถือปืนยิงเข้าไม้เอาให้ตาย ไหนเหี้ยโดนสองมุมแล้วไงเออไอ้สัตว์ เล่นง่ายแล้วมึงไปยิงตัวจุดวางสิให้มันวางสิครับ
โดดไปเองป่ะ
อยู่ตรงนั้นแหละ
วาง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 อยู่
ค้างไปแล้ว
กูดิ
อ้าวไม่ยิงมันให้ตายไปเลยวะ
มันยิงไม่ตาย
ยิงไม่ตายยิงไม่ตาย
Bomb defused. Win.
อืม
เกอร์จบแล้ว
มาเลย
ขอเป็นฉายาแป๊บลืมแล้วเกือบลืม
เฮ้ยไอ้นี่ก็สร้างแลนด์มาร์ค ไอ้สัสไอ้ตัวข้างหลังมันก็นั่งสร้างแลนด์มาร์คอยู่เนี่ย
ช่างแยนมาร์ค
ไอ้เหี้ยหลุดอีกแล้วไอ้สัตว์ลิ
ช่างเลยมาสำเร็จแล้วเอาหลุด
เชี่ย กำลังเข้าไปใหม่
ออกมาลีเดลิจัง
โอเคในเกมเร็วนะ มึงคิดตั้งสาม
แพ้แล้ว
เออ ทีมโหดมาก
เหี้ย
แผนการมีอยู่ว่า
หวย
ยาวอักไปสักสองคิดหนึ่ง สั้นอักหนึ่งคิดสอง
เองจะกู้หนีนะไอ้สัส
โอ้
เซิร์ฟ30ที่บาท
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โง่บนลมไอ้เหี้ย
โง่บนลม
โคตรควายเลยค่ะ
เศรษฐีหัวร้อนก็มาว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยโง่บนลมโคตรควาย ทำไมมึงหัวร้อนจังดิเนี่ย
กูสาชี้บอกมันไอ้เหี้ย
ก็เลยเฮมบงอาโกะ ฮัลโหล
รับเดี๋ยวบุกตอนนี้เสร็จผมไปกินข้าวแล้ว
ตอนนี้เสร็จก็เลิกก็ได้
เดี๋ยวพอดี
โอ้ยยาดีม
กูแตะเอง กูให้3 นิ้วเลย
โอ้โหพังชิบหายพังพินาศย่อยยับถล่มทลาย โอ้โห เอ็ดกูอยู่ไหนอะ
กูอุตส่าห์ให้3 นิ้วเลย
เอ็ดกูอยู่ไหนอะดีม
เดี๋ยวผมไปยาวเองพี่เกอร์ มืออัก
พี่เกอร์รอด้วย
บีบีไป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 บี
โอเคโอเค
เอ้ยยาวเข้าเข้าเลยยาวเข้าเลยยาวเข้าเลยยาวเข้าเลย
ยาวยาวจิ้มเลยยาวจิ้มเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
สั้นสั้นใจเย็น
L หน้าห้องไม้
โอ้
อะไรของคุณ
ทำไมวะ
ใครหยุดใครชะงักไอ้สัส
มีอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัวพี่เกอร์มีอีกตัว
หลังซ้าย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยบันไดหน้า เอาให้ตายนะเอาบันไดหน้าให้ตายนะ
ตาย
สวยครับ
โอ้โดดไปไม่ดูไหม
ขอบคุณไอ้สัตว์หมวกหลุด ไอ้เหี้ยมุดไม่ทัน เออ
อย่าโดด
จากสั
เมื่อกี้ถ้ามึงจะง้างมึงอย่าโดด
โอเคครับ
กากสัตว์เออโดดให้มันรับลูกปืนทำไมวะ เสียของว่ะไอ้เหี้ยสั้นเล่นยังไงเนี่ย
ตัดเหรอ
ยาวดูให้
เชื่อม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 
ไอ้เหี้ยตัวเดียวให้
ที่วางตัวหนึ่งที่วางบีตัวหนึ่งนะ
โอ้ย L สาหัสหน้าห้องไม้ อีกตัว
โอ้ยมันอยู่กล่องสี่ตัวหนึ่งที่วางตัวหนึ่ง
ตัวเจ็บน่าอยู่ที่วาง
ไฮเปอร์เทค
ระวังซีไฟนะพี่เกอร์ขึ้นไปเนี่ยมันติดบนนี้เลยเนี่ย
ไอ้เปอร์เทค
มึงก็ไปดูดี
มึงจะเอาไงมึงจะล็อกให้กูหรือไม่มึงล็อกเข้ามาไว้ปะเดี๋ยวกูยิงจุดวางให้มึงล็อกเข้ามาไว้ มึงล็อกเข้ามาไว้นะอ้าวแล้วมึงอ้าวกูไม่ได้ให้มึงเข้าไป
โทษพี่โทษโทษ
ล็อกห้องไม้ไว้กูจะได้หามุมยิงให้
ที่วางตัว
วางแล้ว โอ้โห
อ้าวดมควันตาย
มุดหลุมแล้ว
ไอสัตว์ไม่มีไม่โดน ห้องไม้เลย เออ
เดี๋ยวพี่เกอร์
เร็ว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 
โอ้ยหลุม
ยศยัดไปเลยยัดไปเลย นั่นไงไอสัตว์เฟลไงนี่ไง ยัดไปเลยเฮียโถ่เกอร์ไอสัตว์
มันไม่ตาย
เกอร์แม่งไม่ยัดไอ้เฮีย
โอ้ยัดไปมันก็ไม่ตายพี่
แล้วเมื่อกี้ตายไปไหนเฮีย ยัดให้มันซ่าอย่างน้อยมันก็ยิงเอาชัวร์ดีกว่ามั้ง เราจะยืนเลงเห็นตัวพอดีอ่ะ
โอ้ยพี่ไบร์ทมันแฮกมา
จุดวางจุดวางจุดวาง
โอ้ยยาวดันผมเจ็บ
อุ้ยเฮียที่วางเอโทษครับ
ไอ้สัตว์เก็บปืนไม่ได้
ที่วางบีกล่องสี่
ดีเอดีกว่า
เละมึงจะหันไปมาทำไม
เติมมาช่วยดูหลัง
อ้าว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  อ้าวยัดแม่สายรีบก็มาไอ้เหี้ย
เจ็บ
เฮ้ย
หลังมา เอ้าเหี้ยเตอร์
โทษพี่โทษ ยินว่าพี่เกอร์มาปะตาบจ้ะ
แล้วมันหลุดยิงกูได้ไงมึงก็
มันไม่ได้ออกมันไม่ได้ออกมาตรงประตูเหี้ยมันโผล่แต่ปืนแต่ไอ้เหี้ยมันก็จะน้อยอยู่ดีอะ ยามีตัว ตายครับ
L ขึ้นได้เลยไหมพี่
รอยาวทำกันดี L ให้ขึ้น
ดูผู้ยิงยาวตายไปหนึ่งอะ
ที่กล่องที่วางตัว
สูดลึกๆไอ้หนู
เคลียร์ซีไฟก่อนเคลียร์ซีไฟก่อน ลงถอยมาถอยมาถอยมา
เจ็บอีกหนึ่ง
เหมือนเชื่อมจะดัน
ตาย L ตายขึ้นได้ขึ้นเลย
ไอ้เหี้ยหลังมาหลังมาหลังมายาวมา
ห้องไม้เจ็บ
ห้องไม้ห้องไม้ห้องไม้ครับเปอร์สวย
โอ้ยยาวยาวยาว
ไอ้เหี้ยยาวทำเกมเสียดันห้องไม้ดันห้องไม้แล้วไปเอดันห้องไม้แล้วไปเอดันห้องไม้แล้วไปเอเร็ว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 ก้มก้มก้มหัวก้มหัว
ตาย
ไปเอไอ้เชี่ยโดนยาวเก็บไป3-4ตัวดับแล้วแหละ
โอ้โห
ไม่น่าสิ้นคิดเหี้ย สิ้นคิดมากอ่ะ
รอก็ดีอยู่แล้ว
เออเมื่อกี้เนี่ยมึงรอก็ดีอยู่แล้วถ้ามึงตัดสินใจวิ่งแต่ทีแรกที่กูบอกมันยังทันเว้ย
ผมสองใจด้วยเมื่อกี้ว่า
สิ้นคิดเหี้ย
ผมเป็นคิดละ
เคลียร์ถังนะ
เอาเลย
ระวังซีนะ
หลังเอดันตาย
L L
ห้องไม้เจ็บหนึ่งห้องไม้เจ็บหนึ่ง
ขึ้นไปซีขึ้นไปซี
โอ้โห จุดวาง
กูโยกช่วยเอดีกว่า
ทีนี้ผมเอดิ
โอ้ยเหี้ยที่วาง
โอ้โหจุดเสาล้มเสาล้ม
กลางหนึ่งตัว
เกอร์มีนะ
แล้วก็สร้างภาระให้กับเพื่อนร่วมทีมเยี่ยมไปเลยทุกคน
เกอร์เอลึกแล้วก็ที่วาง
เอช้าที่สุดเดี๋ยวคุมหลังไว้ให้ กลางตัว
โดนสองนัด ที่วางเอ
มันแฮกมา
แตก
กลางมีตัว
เอคิวเคลียร์ยัง โอ้ยเฮียยังไม่เคลียร์
ที่วางเอตัวนึง ผมกาแก้เข้ามาเป็นพิกเกอร์
ปาแคแล้วปาแคแล้วเข้าบ้าล่ะจะเข้าบ้าล่ะ
กูมาทำบี
โอ้ยเฮียแม่งยิงกดรอไอ้สัส เออตรงนั้นอ่ะเออสวย
ถอยได้ถอยครับ
จุดวางจุดวางข้างหน้าข้างหน้า
ถอยได้ถอยนะกูวางบีนะ
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว จบไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
โอ้โหมันเข้ามายิงเต็ม
เอเร็ว
ไปเลยถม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 เลย
เข้าเสร็จวางดักแล้วออกนะ อย่าออกไปล่านะ
มุดครับมุดมุดครับมุดครับเร็วๆจะเบรกทำแตกอะไรวะ
เฮียเตอร์
อู้ ไอ้เหี้ย พอเบรกปุ๊บลูกเกมมันเสียหมดไอ้สัตว์
ไอ้เฮีย ถอยออกก่อนถอยออกก่อน
คุมหลังไว้คนเดียว
วางได้แล้วนะผมวางแล้ว วางแล้ววางแล้ว
หลังมา
หน้าห้องมา
หลังสองหลังสองหลังหนึ่ง
โอ้จุดวางจุดวาง
ตายตายหลังตายหลังตาย
เจ็บสัตว์
จานจุดวางจาน
เอ้าไอ้เหี้ยเข้าประตูมา เดี๋ยวโตเกอร์หลัง
หลังหลังเคาน์เตอร์
เอ้าเฮียมาไงวะ ใจเย็น
โอ้
ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
มันเจ็บแล้วอ่ะ
แม่แล้วมันเข้ามาได้ไงวะพี่
ดินเดเล่มึนจังวะ เมื่อกี้แฟนบงหยุด
ขอโทษนะป่ะผมกลัวถังอ่ะ
ก็เคลียร์ไปก่อนเลยถ้าคิดว่ากลัว
ก็ตอนแรกระเบิดผมปาไปแล้วระเบิดมาลงพอดี
แต่นี่เอไว
ยิงแฮกอยู่ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ตัด
เชื่อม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 
ไป ไปถมไปถมไปครับถมไปถมไปถมไป
ได้เอ
ระเบิด
วางนะ
ไอตัว
แตก
ไม่เดี๋ยวผมช่วยพี่
ได้เขียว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  เร็วเร็วเลยเก่งเก่งไอ้เหี้ยเอ้ยทันไหมเนี่ย
ทัน
เสียงเปลี่ยนแม็กอยู่ห้องไม้ห้องไม้ห้องไม้ เดี๋ยว
ผมไปดูหลังให้
กระโดดดงเลย
อยู่หลังเชื่อมปะวะเชื่อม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 
ผมดูอยู่ผมดูอยู่
เห็นแล้ว
ผมดูหลังเอ
จ้วง
ฟัดรถนอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กะเอาตายเลยไหมพี่เกอร์เมื่อกี้
อืม เกมช้ามันก็ได้ทำเนี้ย
เก่งมายาวกู
เอาไป
ยาว
ไอ้สัตว์เซ็ตระเบิดอยู่
ถ้าจิ้มได้ทางนี้ได้ขึ้น
ยังครับยังไม่ได้
ปีตายหนึ่งโอ้ยเชื่อมตัวเชื่อมตัวเชื่อมตัวเกือบ
เฮ้ย L ขึ้นได้ L ขึ้นเลย
ไม่ต้องใจเย็นใจเย็นอย่าบ้าจี้อย่าบ้าจี้
ที่วางกล้องสี่ตัวนึง
ขึ้นได้ยังขึ้นได้ยังคือตอนเนี้ย
เชื่อมตัว
โอเคครับรออยู่ผมดักอยู่
ขึ้น L ไหวไหม
นั่นไงล่ะ
แมวเจ็บ
กลางสองครับกลาง
โอ้โห
เขียวตาย L ขึ้น L ขึ้นมาเลย L ขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลย L ขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวไอ้เก่งวาง
วางแล้ววางแล้ว
ล็อกหน้าเอไว้
เมื่อกี้มีกลางเลย
กลางตัวกลางตัวอ้าวมันเด้งไปแล้ว
ขึ้นมาดิ ไม่อยู่ไหน
ไม่รู้หาย
เข้ามานี่ไง
ฟัดรถก็
ไอ้เฮียไม่ตายมีอีกฝันนะสักลูก
มีลัคกี้บอล
ไหนอะ ของแม่งดุสัตว์
ตอนนี้เกมช้าเปล่าพี่
ช้าไปก็ได้
ดูล้วงไปเรื่อย
เอาดัน
เอาดันนะ
ไอ้เก่งมายาว
ไม่ชัวร์
เดี๋ยวกูล็อกไว้ให้มึงดันเข้าไป
โอ้โหมอ
มออยู่ไหนพี่หลังประตู
หลังประตู
ยาวเกียร์
ยาวค่อยๆ
เคลียร์แล้ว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 
มีป่ะมีป่ะ
ยาวมี
กล่องสี่ตัวนึง
โอ้ยไม่ทัน
ยิงเลยขึ้นถังยิงเลย
แล้วนู้น
เอาเลยนะ
ขึ้นละ
โอ้
ถอย
L ปาดอย่างนั้นก็ปาดให้มันขึ้นให้ได้หน่อยเพื่อนจะเข้ายัง
อยู่บีเยอะมาก
ถมไปเองได้ปะถมไปเองแล้วก็ได้ปะ
กลาง
ถมเองก็ได้ปะ
ไอ้เก่งถอยมาเก่งถอยมา
โอเค
ไฮเปอร์เทคกลางขึ้นไม่ใช่หรอกลางขึ้นแล้วโอ้โหมึงฟังเสียงยังไงเนี่ย ถมไปเลยถมไปเลยถมเอเร็ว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 
เข้าเอได้แล้วบอกหรือกลางขึ้น
มันต้องการคนช่วยเข้าเอเนี่ย
โอ้
ไม่เข้าไม่ได้
หลังบ้านมา
โอ้
เชื่อมยิงมา
ห้อง L
โอ้โหไม่ยิงรอเลยสัตว์เลย
เรียบร้อย ทุเรศไอ้เหี้ย
ไม่ตาย
ทุเรศไอ้เหี้ย
มันไม่ตายอะพี่
โอเคคุณผู้ชมก็จบไว้เพียงนี้นะสำหรับคลิป video นี้ก็เจอกันต่อใน part หน้าคลิป video หน้า
บ๊ายบาย
ตามนั้นแหละบ๊ายบาย